Sorry ass D J.
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูช่อง Do It with Waew นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้แววด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลย รู้ว่ากำลังหาวิธีการกดเงินด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ใช่ไหมล่ะ แน่ๆรู้นะ โดยเฉพาะ คุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้านะคะ ที่เขาไม่ได้ดูคลิปไม่ได้ดูทีวีหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คลิปนี้จะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ ให้เราสามารถไปบอกเขาได้นะคะ เอ๊ะ แต่ก่อนที่เราจะไปกดเงินกันนะคะ สิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคือต้องจำรหัส เอ ที เอ็ม หกหลักให้ได้นะคะ หกหลักนะคะ จำกันได้หรือเปล่าคะ ถ้าใครจำไม่ได้นะคะ หรือว่าลืมนะคะ ให้รีบไปติดต่อธนาคารโดยด่วนนะคะ ก่อนที่จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์นะคะ พอเปิดลงปุ๊บเงินก็จะเข้า บัตรให้ทันทีเลยค่ะสำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ อันนี้ก็คือไม่ต้องลงทะเบียนใช้สิทธิ์ เราชนะแล้วนะคะ ตัวนี้คุณจะได้รับสิทธิ์อัตโนมัติเลยนะคะ หลังจากที่ทาง รัฐบาลประชุมครม.เสร็จแล้วก็ได้ข้อสรุปเสร็จแล้วว่า ให้ลงทะเบียนวันไหนนะคะ สิทธิ์นั้นเงินก็จะเข้าบัญชีคุณทันทีเลย อาจจะล่าช้าไปประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะคะ หลังจากนั้นคุณก็ไปเช็คได้เลยนะคะ จะได้รับ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ เป็นระยะเวลาสองเดือนก็คือ เจ็ดพัน บาทนั่นเอง โอเค อ่ะ พอเราได้บัตรแล้วใช่ไหมคะ ให้ไปที่ ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาใกล้บ้านท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาย่อยสาขาต่างจังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้ถือบัตร สวัสดิการแห่งรัฐนะคะ สอดเข้าไปในตู้ เอ ที เอ็ม ค่ะ แล้วกดปุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ หากตู้ไหนไม่มีปุ่มสวัสดิการแห่งรัฐให้เราเลือกนะคะ เราไม่สามารถทำรายการต่อไปได้นะคะ ทุกคน เราต้องไปหาตู้ เอ ที เอ็ม ที่มีปุ่มสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ อ่า หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้ กดไปที่ขอดู วงเงิน ขอดูยอดวงเงินคงเหลือ อ่า เราจะได้เห็นว่า เงินเข้าบัญชีเราหรือยังนะคะ เราจะได้รู้ว่าเรามีเงินเท่าไหร่ที่จะสามารถกดได้นะคะ หากเราต้องการกดเงินก็แค่กดปุ่มตกลงติ้งนะคะ ทีนี้ตู้ก็จะย้อนกลับไปหน้าหลักนะคะ ให้เรากดปุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็กดจำนวนเงินที่เราจะ ใช้นะคะ ก็พอกดมาปุ๊บก็กดตกลงตามขั้นตอนปกติของการกดเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ได้เลยหลังจากนั้นก็ได้เงินมาไปซื้อของใช้ที่จำเป็นนะคะอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ รหัสหกหลักนะคะ รหัสหกหลักสำคัญมาก และห้ามบอกใครเป็นเด็ดขาดนะคะ เก็บไว้เป็นความลับนะคะทุกคน ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะคะ กดแชร์ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้RealWaew ด้วย เดี๋ยวจะมาเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย